คาถาที่ได้มาเลยอ่ะน้องก็เสียประมาณ essence 200ก้อน ตกประมาณ 1,000 G ถูกปะ แล้วก็หินขาวอีก 200 ก้อน
เออว่า
2,000 G เองถูกกว่าไอ้ย่อยย่อยอันละ3-3,000
เออว่าทำไมกิมคิดไม่ได้วะพี่เนฟ
เอา
เฮ้ย
อันอาจจะราคาเท่าๆกันครับ
อืม
ประมาณ2,500ถึง3,000สรุปคือน้องไม่ต้องไปหาย่อยครับ น้องแค่อัพของอันนั้นเลย แล้วน้องก็มีสองอันให้เลือกว่าจะใส่อันใหม่อันเก่า เอาอันเก่าไปเถอะ
เออมันก็เหมือนเป็นการ มันก็เหมือนเป็นการทำอาวุธแดงทิ้งหรือเปล่าวะ
ก็ไม่ทิ้งหรอก มันทางเลือกครับมันราคาเท่ากันนะ
โอ้ย
พี่มี่ให้ดึงแล้วบอก
แม้แต่ว่าในตัวเกมก็จะมีอาวุธแดงสองอันไง
ใช่ สุดท้ายก็ต้องมีอันใดอันหนึ่งครับน้องเอาไปเลือก
โอเค
suffix อันหนึ่งก็ได้เอาไว้จออันหนึ่งก็ได้พี่น้อง
นั่นน่ะไปไหนแล้ว มา
เนาะอันนึงเอาไว้ทำไว้ก็เนาะ
เอาพี่ ลองดึงเลย
แต่น้องจะอัปเกรดขึ้นมาหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงเพราะมันต้องลบ suffix อีก ถ้าน้องจะทำไว้จอไม่คุ้มอะไว้จอมัน mana ไม่หักไม่ขาดอยู่แล้ว
เออนั่นสิ เนี่ยอ้อยพี่แต่ว่าเกมจะเอาไว้อันนั้นไงอีคาถาเกมจะเอาไว้ ให้ตัวดาเลียไง
อ๋อติดตามย้ายไปให้เธอเลย
อืม
เอาเลย
ไม่เป็นไรไม่รีบค่ะเดี๋ยวรอของมันถูกลงอีกหน่อยแล้วค่อยทำก็ได้ค่ะไม่รีบ
อืมก่อนจะถูกนู่นนะน่าจะเดือนหน้านู้นเลย
มาวันนี้ stream ให้
นี่ยังแพงอยู่อะ
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าตอนนี้ฟิมี่ทำอาวุธสองอันเดน damage เกมก็พอๆกับฟิมี่ค่ะแค่นั้นแหละ
เออเอ
เออ
เฮ้ย
า
เอาแล้วว่ะ
วันนี้ดาเรียนเป็นจะแทง
เฮ้ย
เอาเอา
เอาละ
วันนี้ขออนุญาตเหยียบฟิมี่นะครับอุ้ย
บู
เอ้
เดี๋ยวพี่ skill PP
ยเหยียบเหยียบเอมมี่ด้วยอ้าว
เว้อ
อ้าว
เดี๋ยว stream อยู่
จบแล้ว
เอาไปเอาไปตีน้องนายมาสิ 3-2
อ๋อ
กินยาไม่ได้ด้วยดีวิ่งวุ่น
สัปดาห์หน้าจะทำให้เชอรี่ช็อตแรงขึ้นอย่างนี้
เออ
เราจะแย่งที่3จากคุณมิกให้ได้
<laughs>
ปกติสิ้นปีแล้วอาจจะแซงผมมาบางทีแต่รอบ
นี่หนูตัวเบลเริ่ม
ยอมแพ้เลย
นี้อาจจะแบบ อาจจะแซงผมยาวก็ได้
มือต้องพลิ้วอะดิพี่
มันใช้สติเยอะไอ้ตัวเนี้ยเมื่อวานผมเล่นจนแบบสลบดีกว่าไม่ไหวแล้ว <laughs> ปิดคอมนอนโอ้โหไอ้ตัวเนี้ย
สลับดีกว่า
แล้วกด skill บ่อยๆเยอะๆมันรู้สึกเพลียนิ้วไหม
ไม่เพลียเท่าไหร่ไม่เพลียมุมกล้องครับมุมกล้องมันเปลี่ยน ขึ้นลงขึ้นลง ให้ดึงแล้วบอก
เป็นไรครับพี่
เน็ตมือถืออะบอกเลยตอนเนี้ย มา
อ้าว damage นำแน่โดนนำแน่ฟิมี่
ใครอย่าโทรอย่าอะไรนะ
เอ้ย
นี่
ใครมีเบอร์พี่ฟิล์มมั่ง
โอ้ยกดผิดอะไม่เป็นไรเปลี่ยนทำไมเนี่ย เออพร้อมไหม
พร้อมกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะพี่
รอแป๊บนึงครับลูกพี่คุยกับพ่ออยู่
อ่ะ เชน
ถ้าเป็นเกมเกมจะบอกพ่อว่าเออเดี๋ยวค่อยคุยนะเล่นเกมอยู่
เอ้ย
อ่าเรียบร้อย
พ่อชอบมาตอนที่เราเล่นเกมทุกคน <laughs> พ่อแม่ทุกคน
แล้วพ่อจะบอกว่าเล่นแต่เกมนะโตแล้ว
เออประโยชน์
<laughs>
ไม่ พ่อกับแม่เกมไม่เคยว่าเลยเวลาเล่นเกมอะ
เรียบร้อย อืม
พ่อแบบ
ผมย่าจะว่า
ไป ไปนี่หน่อยไหมไปนี่กับแม่หน่อยไม่ว่างเล่นเกมอยู่เขาก็จะเดินไปเองเลย
ในใจก็จะบอกว่าเล่นแต่เกม <coughs> โอ้ย
เขาก็จะฮู้แล้วเขาก็จะเดินไป ตามภาษาคนเหนือ เขาก็จะฮู้แล้วก็เดินไป
อ่ะพร้อมแล้วครับโดยการนี้ครับ
โอเค พร้อมโดนแซงหรือยังพี่ฟิล์ม
ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึง
<laughs>
<coughs>
โอลิชิวแล้วด้วยครับ
พร้อมไหม
อ๋อ
เอ๊ะทำไมมานาอ๋อมานาลดอยู่แล้ว
ขนาดรถอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
อ่าลูกพี่ <chuckles> ลูกพี่ยังไม่เดิน
รอแป๊บนึงอ่ะมาแล้วครับมา
อ่ะบัฟอีกทีนึงอ่ะบัฟอีกทีบัฟอีกที ไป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  จากเล็กโคโย
จังหวะเดิมนะครับตัวอย่าง
อ่าไปทางไหนเหมือนนะ
เหมือนมีอะไรบึ้มบึ้มอยู่นะข้างหน้า
บึมบึม
เอ้า
โอ้โหแล้วลอยไง โอ้แล้วลอยสองรอบไง <laughs> เออ
เขาไม่มีมือเหรอ
มีแต่คุณแม่น่าจะกดขาแข็งเร็วไป
พี่ฟิล์มคุณอาหายไปไหน
<coughs>
เอ็มมาตรวจไปแล้ว
เอ็มอาร์หมดไปแล้ว เอ็มอาร์หมดไปแล้วจ้า
ตายนะตายนะตายนะ
อ่ะกดไออีกที โอ้ ผมเห็นเกมกิ้งสองรอบแบบเมื่อกี้แล้วผมก็กิ้งมาก่อนไง <laughs>
เตรียมข้ามครับเตรียมข้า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 ม
พี่เกมไม่เข้า
เออ เออสุดยอดไปเลย
อีกลูกหน่อยครับ
แป๊บนึงนะเล่นยังไม่เข้าฟอร์มเลย
แถมแถมแถม
แล้วกดปุ่มผิดไง
รอบนี้ damage ช้าช้า
โดด
เออไม่ช้า
ใช่ damage ช้าเกมไม่ได้ยาวตอนต้น
อ่ารีบัฟหน้าบัฟหน้าบอสครับ
ไปไฮนะ
ครับหายทิ้งเลยครับ ออกสองที่จะมา
แป๊บแล้ว
โอลิชิตโอลิชิตได้แล้ว โอลิชิตเอาไม่อยู่ สอยูมา
คิวดับดุย
ปลาไฟนะปลาไฟ
สอยูตรงบอสสอยูตรงบอส
ปลอดภัยเดี๋ยวก็แถมก็ได้ครับหรือแถมเลยก็ได้แล้วแต่คนตัดสินใจแต่
ตีลูกบอส
แอบไปเลยเนี่ยมันไปแล้วน่ะ
พิษนะ มันจะพิษนะมันจะพิษนะ
เกมตีได้เกมตีได้พี่
โอเคครับโอเค
ก็เกมตีเอาเออจบ
เออ เอ้าโดนอะไรเนี่ยกูโดนเป่าเหรอวะเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เช็ค skill หน่อยครับทาแข็ง
งงมาก
ฮิวให้เต็มก่อนฮิวให้เต็มก่อน
20 วิครับขาแข็ง20 วิ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไม่บูนนะ
มันไปยังไปแล้วเนาะ
รอขอ MP ขอ MP
มียาไหมเนี่ย
นี้ ให้เข้าไป
MP ค่า
ให้ผมหายไหม
เข้าไปเดี๋ยวคุณมิคไฮหน่อยครับ
โอเค
โอเคได้แล้วครับพร้อมละ
ขาแข็งมาแล้วบอก อ่ะฟอส
คือกุยพังเพียวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไหนวะ
เดือดจัด
พูดไปเรื่อย
อ๋อ
ไหนวะเนี่ย
พูดไปเรื่อย คนไทยไปเรื่อยเนาะ
เขาเดือดจัด
ให้นะครับครับป้องกันหน่อย
มาถึงอะ
ครับ
ได้
รับแล้วครับ
ทันแม่นไม่ทัน ได้ทันเดี๋ยวโอเค
ได้แล้ว
มันนิ่งว่ะมันนิ่งมันนิ่ง
นี่นี่
เฮ้ยมันนิ่งว่ะ
เอมาลงเอมาลง
เฮ้ยมันนิ่งมันนิ่งเอาไม่นิ่งแล้ว ตอม
สอยูครับสอยู
มันนิ่งว่ะ ตัวนี้อาจจะไม่ดื้อ
นี่มันไม่ดื้อตอนนี้
เตรียมตัวสาว
โอ้ยพี่
เปล่าครับ
สาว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 
5 2
รีบับรีบับ
กาวิตี้หน่อยกาวิตี้กาวิตี้
ฟิสิกส์จาก FU ครับ
กดไปแล้วกดไปแล้วกดแล้ว
อ๋อเอฟยูเหรอ เอฟยูเหรอพี่เกมไม่ได้ไปนะ
ฟิสิกส์จับมือฟิสิกส์จับมือ
ไปแล้วเออ ไฟฟ้าแสนโวลต์แล้วครับ
โอเคเข้าวงหน่อยครับ ได้แล้ว
Let's go โอ้ไปไวเวอร์
ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวผมบูทให้
อืม ก็เปิดอยู่นะ
เสาหายวะ
ไฟน้ำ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 
น้ำ
น้ำ
เรียบร้อย
ทำไมนะพี่เกมเปิดเอฟเฟกต์เพื่อนสุดเลยอะ
โอเคครับ
ปิกาจูแล้วฟิล์มเอาเลย
โอเคจัดไป
ปิกาจู
โอ้โห พอ FD เพิ่มขึ้น damage แบบเพิ่มขึ้นมหาศาลเวอร์
ตื่นแล้วล่ะ
ครับ
โดดติดคอ
มีซีที่พื้นนะกินหน่อยแล้วกัน
ถุยพังเพียว
ไฟน้ำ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 
อีก 50 วิไป
ไปน้ำ
ไฟไฟ
ไป
เอ้ยแล้วมัน
ไปไปไป
ไฟ
ไปรวมไปรวมไปรวม
ไฟ
มารวมครับรวมรวมรวม
ต้องขอต้อง
หายไปเลย
เดินเข้าไปปิกาจูหนึ่งทีแล้วก็เดินออกมา
เอา
เออใจเย็นนะ
อะไรวะ
debuff debuff
เกิดอะไรขึ้นพี่ที
กดเดินเร็วเกินเมื่อกี้
เป่าหน้า
มาครับ
อีก15 วิไปแล้ว
อุ้ย
กดหน่อย15 วิ
กี่วินะ
15
ห้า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 
520 520 สอง
ยังไม่น่าจะห้านะ
อีก10 วิครับอีก10 วิ
เออ
อันนี้ได้แล้ว
ล็อกดาวน์
ลูกพี่เอ้าลูกพี่ตาย
อ่าเอ้า
อ้าวรีบไปแล้ว
ไม่มีไฮ
พี่เดิน พายุ
โดนอะไรนะ
จะต้อม
ปิดหน้า
โดนปัดโดนปัด
หายเลย
ถ้าไม่ควรยืนกลางลำตัวครับห่าง
<coughs> เดี๋ยวผม rebuff ให้
เอาชิบหายนะ
ไปแล้ว
กาวิตี้
Rebuff ครับ rebuff rebuff
จะคือปี
แตก ไม่แตก
แล้วนี่
ปิกาจูแล้ว
รับนะครับ
Let's go ครับ Let's go
ขอโทษครับ
อีโก้ว่ะค่ะ
เอ้าของยังหายอยู่เหรอ
วิ่งแบบพิตู
หมดแล้ว ที่หน้า
ไฟหรือน้ำน้ำหรือไฟ
อ๋อ
เออมา
ทำไฟฟ้าแสนโวลต์
ไปแล้ว
อีก46 วิ
720
ลองพิษหล่อนหัว
น้ำ
น้ำน้ำน้ำ
หน่อย ออกหน่อยคนติด
น้ำน้ำน้ำ
ล็อกดาวน์
มาดูเพื่อนนะแล้วก็มารวม
รอเข้าเพื่อนนะ
รวมครับรวม
มาครับมารวมมารวมมารวม
อุ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เอ้
กระทงรวมกระทงนี่
ยตกใจ ไหนเรา rebuff rebuff
ลากไม้
ลาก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 
เนี่ย แอะติด
ติดไงแค่เพิ่งรีเมื่อกี้อติ
เป่าหน้าเป่าหน้า
รีบับ อีก15 วิไปครับ
rebuff rebuff
พิษตกหัวพิษตกหัว
ที่ตัวหัวนะเดินแยกเดินแยก
โอลิชิต โอลิชิตแล้วเอาเลย
ผมจะคือปีก
<coughs> มันตีปีกเงี้ย
ใช่ใช่
จะไปแล้วนะจะไปแล้วนะ
ไปเอาย้อนก่อน
ต้นหน้าก่อน ไปแล้วจะไปแล้ว
ฟอนไปแล้วครับ
สอยยิวครับสอยยิวสอยยิว
บิ ยอนชิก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 ิมู
rebuff rebuff rebuff
ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อย
คิวซี่หน่อยครับมือหน้าท้าย
ยิงแล้วครับยิงแล้ว
ทานทานทานวิ่งมาถึงแล้วอาเดียนวิ่งถึงแล้ว
ไอ้ที่กูดาว
แตกแล้ว
แต่ก็
แป๊บแล้วไฟฟ้าแสนโวลต์
เข้าวงหน่อยครับตีลูกครับตอนนี้
สู้ไม่ไหวว่ะกับพา
ไม่ของเขาเยอะ
เฮ้ย
ห่างกันเกิน
มันก็ได้อยู่นะมันไม่ได้ห่างกันเยอะเอ๊ะ
เตรียมตีลูก
อืมสู้ไม่ไหว หนูสู้ไม่ไหวครับพี่
เตรียมตีลูก อีกระเบียบบุญนะ
เอ้ย
ลูกไหนถ้ามี
เอื้อโดนตีกระเด็น
ก็มาตายนะโอ้โหทำมา
นี
แป๊บ่แล้วแป๊บแล้ว
โอลีชีส มีอะไรช้อปปิ้งบ้างเอ่ยมีวิ่งเร็วไหม
ไปวิ่งออก
รับด
มารวมฟอสไปหนึ่งที ป้าม
มาหรือยัง มันมาแล้ว
ไฟครับ
ไฟไฟ
ไปไป
ไม่รวม
ไฟ
ไป
ไม่รวม
ไฟ
รวมครับรวมรวมก่อนเร็ว
9 9 2 4หรือ9 3 4 เนี่ยแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อี30วิเลยนะสู้ๆครับ อี30วิจะไป
พิษหล่นหัวพิษหล่นหัว
วิ่งแยก
โอลีชิตไม่มีอันติไปก่อน เสายิวนะเสายิวเสายิว
ลากไม้
ลากลาก
โอ้ยเกมติด
อ่า
เกมติดอยู่ใน MR ค่ะ
ตรงเสาอะเสาไม่
มาไปครับ
ทำงาน
มันวางไม่ได้
อืมถ้ามีร่าง
มีบัฟ
เป่าหน้าเป่า
ติดอยู่อะ
พี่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 
หน้าเป่าหน้า
ได้ไหม
ถ้ามีร่างติดอยู่เสาไม่ทำงาน
รอดไหม
อีก5วิไปครับ อดทนไว้อีกท่าหนึ่ง พร้อม
ล้อม
อุ๊ย
โอลิชิต
จะไปแล้วจะไปแล้ว เฮ้ยมัน5หลอดแล้วมันไม่ไปครับหายทิ้งหน่อยคนนึงทำไมลบมัน5หลอดแล้วมันไม่ไป
ไม้ล้มไม้ล้ม
ไฮ ไฮนะไฮผมไฮแล้ว
ครับ
ทันไหม
ฟอสฟอสฟอสหน่อย
โอ้
ไม่รู้ว่าได้เปล่า
ตาย
โอ้เกือบตาย
ฟอสแล้ว
ไม่มีฮิวนะ
ยิวมือยิวมือไม่มีไม่มีไม่มีแล้วนะ
ตีวัวตีวัวตีวัว
บัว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 
วัววัว
ไปตีวัว
ไม่มีฮิวแล้วตอนเนี้ย เสายิว10 วินะเกมรวมก่อน
ฟ้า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 
ฟ้าฟ้าฟ้า
เข้าวงครับเข้าวงระวังมัวแช่ จะป้องกันไหมครับเราป้องกันไหม
อืมฟอสแล้ว
ำรับด
ต่อไปตีมือหน้านะครับทุกคนเป็นซ้อมเป็นซ้อม
พี่บิยอนนะ
ระวังเป่าหน้านะ
รีบเข้ามารีบเข้ามา
พักไม้
ลากลากไม้
เสายิวเสายิวเสายิว
โอ้ย
ำมันโดนมันโดน
โอเค
เป่าหน้าเป่าหน้า
มีบัฟด้วยครับ
อ่า rebuff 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 เสาวางวาง
ลงหัว
พิษหัวพิษหัวพิษหัวพิษหล่นพิษหล่น
ตีหัวพี่ถั่วแล้วก็เตรียมตีมือหน้า
โอลิชิตโอลิชิตแล้วโอลิชิตแล้ว
ผมมีบูทรอ
ไม้ล้มเหรอไม้ล้มไม้ล้มเดี๋ยวผม
ไม่ล้มไม่ล้ม
ลงไปลงไปลง
มีไฮทิ้งคนหนึ่งไหมครับไฮทิ้งคนหนึ่ง
ฟอสให้ก่อน ฟอสไปแล้ว
หายไม่มีนะหายไม่มี
ตีหัวตีหัวตีหัว
หัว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 
ยิวมือ
บูทแล้วบูทแล้ว
ล้มล้ม
แท็บแล้วแท็บแล้วเอาเลยตี
มีไฮทิ้งคนหนึ่งไฮทิ้งได้นะครับไม่ต้องตัด
โอเคครับผมตีอยู่ครับ
ไม่มีหายแล้วครับมันหายซ้ำซ้ำกันตอนนี้
ไฮนะ เอาอะไฮครับ
ฟอสซ้ำอีกทีก่อน
ชิดซ้ายชิดซ้
กระเป๋ารถอเมริกับขาแข็งทิ้งไหมเรื่อย
ไม่ต้องอันตีเนาะ
ๆรับดัง
มีอันติ MR ก็ใช้ได้ครับไม่ต้องกัก
ลากลาก
ลากครับลากลากติดใครบอกมา
ลากลากนี่นี่นี่ สวย
บัฟใหม่ต้นไม้ลง
ไปลงไปลง
นี้ระวังหน่อยครับ ไม่มีหายนะ
สอยูสอยูปักเอาไว้
ฟอสอีกฟอสอีก7 วิ
รีบัฟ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 
ลองพิษลงหัวต่อ พิษหัวพิษหัวสาม
ติดไหม
หัวพี่ถั่วพี่ถั่วเตรียมตีหัว
สอง หนึ่งศูนย์ฟอส
โอลิชิตโอลิชิต
ต่อด้วย
ฟอส
โอลิชิต
ฟอสแล้ว
ตีวัวตีวัว
บัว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 
วัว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 
สี
สีฟ้า
สีฟ้า
ฟ้า
เข้าวงเข้าวง
รีบัฟอีกทีนะครับ
ป้องกันแม่มันมา
ยืมมือให้อีกทีหนึ่ง
มันจะไปแล้ว
ฟอสแล้วฟอส
48นะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งใจร้อน <laughs> อย่าเพิ่งออกไป
ไปออกออก
พร้อมนะ
ผมไม่มีบูทนะ
รีบวิ่งรีบวิ่ง
อีก5 วินะ
ตีมันเลยก็ได้เนี่ยมันก็ตายแล้วเนี่ย
ตีหัวตีหัวตีหัว
หัวหัว
โอเคเอาให้ตายเดี๋ยวครับ
ล้ม
ไปเล่นสารอาหารกัน
โอเค
อ้อโห damage หักใจเยอะชิบหาย เย็บปะ
ไปแถมนะครับเข้าไปสิบวัตแถม เอาให้โดแตกวิ่งออก ออกใครมีบล็อกกดบล็อกใครไม่มีบล็อกเตรียม dash ใครมีบล็อกกดบล็อกนิ่งๆ
290 บาทจ้า
ฟอสให้ทีนึงก่อนแล้ว
วิ่งเข้า safe zone วิ่งเข้า safe zone
โอลิชิตโอลิชิต
โอเคล็อกคอหนึ่งโอเคเข้า
อ้าว <laughs>
อ้าวเรียบร้อยเด็กแว่น
คนนี้อีกแล้วเหรอ
กูอยู่ข้างๆ ก็โดน <chuckles>
เออ
ไอ้
คนนี้อีกแล้ว
เด็กแว่น ไอเอ็มไอเด็กแว่น
ตีรับให้หน่อยครับ ดอกไม้จะมาดอกไม้จะมาที่ดอกม่วงไว้
คนช้ายังไง
ดอกไม้จะมาเหรอพี่
ดอกไม้จะมาครับเข้าหลอดแล้ว เตรียม
คิดดอก
สี
คิดดอกเอาไว้
สี
สีแดงสีแดง
แรง
แดง
ใครโดนแล้วตายเลยก็ได้ถ้าเข้าไม่ทัน3 2ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าครับเข้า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 
โอเคดีปั๊บ
เย่รีบัฟ
ตีตีตี ตีจนกว่าโล่แตกแล้วค่อยวิ่งออก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
วิ่งออกครับวิ่งออก
เดิมมาเดิมมาเดิมมาเดิม
ไม่แตกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเสียเลือดโอเคแตกแล้วแตกแล้ววิ่งออกครับ อย่าเพิ่งเข้า safe zone นะ ไป dash ข้างนอกนะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้าเซฟนะ
แล้วค่อย dash เข้า safe zone ตอนนี้ครับเตรียม dash ครับ โอเค dash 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 เข้า safe zone แล้วยืนนิ่งครับ ใครมีบล็อกยืนนิ่งเลยโอเคเอาล็อกคอล็อกคอหนึ่ง
มาครับมา
อือหือว้ากูไอ
โอเคมุม
อ้าว
มือแม่นาค
หลุดไหมหลุดไหมโอเคหลุด
แม็กมาเหรอ
อันนี้ตีให้ลงหลอด เดี๋ยวต้องมีไฮคนหนึ่งต
โรบินฮูดมาแล้ว
อนตีดอกไม้ไฟนะ
โรบินฮูดมาแล้วนี่
เดี๋ยวผมเตรียม
เดี๋ยวใครให้ก่อนครับ
ดอกไม้ไฟครับชิปบอสชิปบอสไฮคนหนึ่งไฮคนหนึ่ง
เดี๋ยวผมให้ก่อนเดี๋ยวผมให้ก่อน
โอเคโอเคโอเค
เอาเลยเลยเลย
ผมให้ก่อน
เตรียมตีดอกไม้ไฟดอกไม้ไฟมา
ไฮครับไฮขึ้นแล้วขึ้นแล้วไฮขึ้นแล้ว
โอเคไปขึ้นฝั่งนะ
ตีดอกไม้เสร็จจับ safe zone
การฟอสแล้ว
โอเคแตกแล้วไปจับ
โซนใช่ไหม
safe zone
อุ้ย
ไป
ครับ
จับ safe zone รอล็อกคอครับรอล็อกคอ
มาครับมา
ถอยมาอีกได้ไหมทุกคนถอยมาอีกได้ไหม
ไปอีกไปอีก
อ้าว
โดน
โดน
โอเค
โดนโดน
จับแล้ว
เอ้า
อ๋อ
ไข่วะน่ะ
แมนโดน
มีขาวมีขาว
เอ้ย
มีขาวเหรอ
ทันไหมทันไหมโอเค
หลุดแล้วหลุดแล้ว
มีขาว มีเหลืองไหม
เอ้า
เข้าดอกม่วงเข้าดอกม่วงเข้าดอกม่วง
มารวมมารวมมารวม มารวมมารวมมารวม
ไม่หลุด
มารวมดอกม่วงกันเร็ว
เขียวเขียว
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เขียวเข้าสอง
โอ้โห
เดี๋ยว
คนเขียวเข้าสองคนเข้าไปรอเลยที่เหลือลมธงเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาอีก
เดี๋ยว ผมเข้าแล้วเข้าแล้ว อุ้ย
อ้าวเฮีย
ทัน
อ้าว
ใครโดนผลักอ่ะ
เรือ
โอ้โหผมด้วย
<laughs> ผมโดนผลัก
เอาขอตำแหน่งใหม่ครับคนที่ติดคนที่หนึ่งอยู่ตรงพุ่มนี้
อ่า
ก็นี่อ่ะ
คนที่สองอยู่ตรงนี้ครับคนที่สองอยู่นี้ครับ
นี่ดิเนี่ยยืนตรงเนี้ย
ไอเกียได้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เมื่อกี้ผมโดน
เอาคุณฟุกเกิด
แต่เข้าไปแล้ว
ตะกี้กัน
แล้ว
โดนผลักออกก่อน
อ้าวเฮ้ยเหรอ
เข้าไปทีละคนแล้ว
เจอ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 
เดินดิ
อ้าว กดแล้วเนี่ยมือ งานเข้าแป๊บนึงนะ
อันนี้ตีดอกไม้ไฟครับ ตีดอกไม้ไฟนะ
เดี๋ยวแม่ให้ก่อนเดี๋ยวแม่ให้ก่อนมารี
ผมไม่ได้สลับ
ไปเลยครับ
ไฮมารี
ด้วย
ไปเลยไปเลย ยังไม่แตกยังไม่แตก
ไม่แตกนั่นน่ะ
แตกแล้วแตกแล้วแตก
แตกแล้ว
โอเคไปไป
แล้วแตกแล้ว
กลับ
เฮ้ยหนืดว่ะหนืดมาก เอ้าโดนจับอ่ะด
ใคร
อ้าวตรงนี้โดินจับ
ตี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 ไม่ทันใส่ทุกอย่างนะใส่ทุกอย่างอย่ากัก
มันหนืดอ่ะ เออ โอเคหลุดแล้วครับ
โอเคอันนี้ไม่แน่ใจว่า rolling หรือเปล่านะเราดูท่าก่อนเราดูท่า
แค่ดอกไม้ไฟพี่
ดอกไม้ไฟครับตีครับ
ดอกไม้ไฟ
ไม้ไฟ
แล้วก็ safe zone ครับรอบต่อไปดอกไม้นะ
โอเคครับ
มีดอกไม้ต่อนะดอกไม้ต่อนะ
เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลยพี่
มีดอกไม้ต่อนะ
debuff ครับ debuff
จับว่าวจับว่าว
ไปตี ดอกไม้ต่อนะ ดอกไม้ต่อนะ standby นะฟิล์มจับพารา
แต่แล้ว
มารวมในดอกนะ
ม่วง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 
มามามาอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปมามาเข้ามาวิ่งเข้ามา
เดินอยู่ในวงไว้นะครับอยู่ในวงไว้
อยู่ในดอกไว้
อยู่
อืม
นี่
บัฟ
ตีบัฟตีได้ ต่อไป rolling นะต่อไป
debuff ใหม่
rolling เดี๋ยวถ้ามันรอดน้ำแข็งแล้วเราวิ่งออก โอเคครับ GVT แล้ววิ่งออกครับ rolling ครับ
เข้า safe zone
rolling ครับ rolling
ยืนบล็อกให้แล้วไปถอย
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า ไปละครหนึ่งไปพี่ รอบนี้ตีฟรียาวๆ
เฮ้ยเด็กกูอย่าเพิ่งเป็นอะไรไป
ฟรียาวๆ
พี่เกมกดผิด
โอเค rolling ครับเตรียมหลบ rolling กัน
พี่บีมวางเสาให้หน่อยค่ะ
รอบหน้ามีดอกไม้
บังคับไปแล้ว
rolling นะครับ rolling
ลงมาแล้ว
โอเคไม่มีครับถอยมาครับถอยมา
ออฟเฟโดกันอยู่
เออเอาไปแล้วกูแน่
ให้ไฮไว้ไหมครับ
ไม่ต้องหายครับเดี๋ยวรอหนึ่งหลอดค่อยหายเดี๋ยวจะดอกไม้แล้ว
ยังอยู่ ยังเหลือไฮอยู่
ตี
จับเสาเป้า
โอเค
จบนี่มีดอกไม้ ทิศคารากับพา standby หน่อยยืนขอบในอ่ะขอบในอ่ะขอบในไฟ
ประจำแล้วประจำแล้วประจำแล้ว
ดูดูดู
ผี
ไฟเหรอ
ไฟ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 
ไฟครับ 4 3เข้าแล้วเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้ว โอเคครับ
เข้าแล้ว
ตีปั๊บ ตีครับอันนี้หนึ่งหลอดชิดบอสเลยครับชิดบอสเลย เดี๋ยวไฮทิ้งหลังจากไฟจบคนหนึ่ง
ไฮนะ
อ่ะไฮทิ้งเลยก็ได้
ไฮครับ
ไฮเลยไฮเลยแมนไม่มีไฮแมนไม่มีไฮ
ผมไฮแล้วไฮแล้วไฮแล้ว
โอเคครับตียาวตียาว ไฟขึ้น
น้ำแข็ง
ต่อไปน้ำแข็งต่อครับ วิ่งกระจายกันนะเดี๋ยววิ่งทับกระจายกัน อย่าเพิ่งเข้าตามดำนะดำอย่าเพิ่งเข้านะไป safe zone นะครับ เตรียม
โอ้ติด
หารูวิ่งไป safe zone ให้ได้ครับวิ่งอ้อมไป ไปตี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 
เฮ้ยมันเอ้ย
โอเค
มันแข็งเลยเหรอ
รอบนี้มั้ย ถ้าตายได้ก็ตายครับ
เอามันตาย
รอบนี้ยังไม่มีดอกยังไม่มีดอก
เอาไว้มันตายไปไหนแล้ว
ชิดบอสชิดบอสชิดบอส
คิดบอลนะคิดบอล
เอาให้ตายได้ปะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย
ออฟดำ
<laughs> ดอกไม้นะรอบต่อไป
ไม่ได้นะ
น้ำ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 วิ่งก่อน ไปโฟ
ผมจะไปทันไหม
ไปโฟเสร็จแล้วก็ล็อกคอล็อกคอแถมให้ตายได้ไหมถ้าไม่ได้ต้องรอดอกม่วงนะ
ผมน่าจะโดนมัดคอ
เฮ้ยเหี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 ้ย
เออต่อยิ้วต่อยิ้วต่อยิ้ว
เอ้าโอเค
ต้องช่วยต้องช่วยโอ้ดอกม่วงหรือเปล่าวะเนี่ย
เออตีไปเลยให้มันล็อกคอผมมาดีแล้วจะให้ทุกคนได้ยัด skill จะได้เอาตายเผื่อตายเผื่อตาย
ทันอยู่มีอันตีอยู่
ถ้าตายได้ตายเลยครับ ไม่ได้มันจะ
พามันเร็วทีเดียว
เฮ้ย โอ้โห
เอ้ยทีนี้ ตี
ตีมันตายได้ปะ
เดี๋ยวเว้ย
อ้าว
เออ
โอ้โหเจ๊ตีมันตายดีแล้ว
ตาย
ตีแม่งตายเลย
นี่ไง <laughs>
ไป
โอ้โหสะดุ้ง
เหี้ยมาช็อตไอ้แม่งตายไป
บึ้มหายหมดยกตี้
เลย
เขียวไม่ผ่านถ้าดอกเขียวชนรอบนี้เฟลก็คือไม่ผ่าน
เออเรียบร้อยเฟลเลย
ที่หนึ่ง ดาเมจที่หนึ่ง
แตก แตกแน่บอกเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ดาเมจที่หนึ่งครับ
บอก
สวยครับสวยครับ
ก็คือไม่ได้เอส
อืม นะใครอยากเปิด
ภูมิใจ จะร้องไห้เฮ้ย damage แรงอยู่สอง skill
อ้าวใครมือดีๆขอแหวนหน่อย
ห่างกันนิดเดียว
ลิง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 
เออ
ลิงแล้ว
ลิง ลิงอีกแล้ว
นี่
ดีกว่า
ไหนวะ
เออลิง
ผมเห็นแฮมเมอร์
ไหนวะ
ไหนวะ
ไม่มีละ
ลิง
เอ้ยมี
มั้ง
ลิงลิงลิงเก่งลิง
สร้อยมีสร้อยลูกพี่บอกว่ามีสร้อยจริงด้วยสร้อยสร้อยสร้อย
ลิงไหม
สร้อย
เอ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย
ถ้า
สร้อยสร้อย
ทำไม
สร้อยกาย
สร้อย
เขาตาดีกันจังเลยวะอีคนเปิดยังไม่เห็นรู้เลยว่าเปิดได้อะไร
ผมซื้อนะ เออน้องเกมขายครับ
เออ
ถ้าสร้อยเอ้ยสร้อยกายผมซื้อไม่ได้ไม่อยู่คนละไอดีเอาไปขายเลย
เฮ้ยสร้อยจริงด้วยว่ะ
เกมไม่
ว้าว
รวยรวย
เห็นได้ไงว่า
รวยดิ
เอ้
สร้อยอยู่
สร้อยว่ะสร้อย
ยจี
ไหนวะ
อีกแล้วว่ะ
สอง
อุ้ยเศษจีนสองอันว่ะ
เห็นไหม
อ๋อเออสร้อย
เศษ
เศรษฐกิจ
จริงด้วย
จีนสองอันซะด้วย
สองอัน
นี่ไงสร้อย
เอ้ยสร้อยสเต็งแต่ว่าผม
แล้ว แล้วของแพงซะ
สร้อยสเต็งจริงด้วยอ่ะ
ซื้อไม่ได้มันอยู่คนละไอดีมันจบแล้ว
ด้วย
เออคนไรดีเหมือนกัน
ของแพงซะด้วยนะ
เอาไปขายเอาไปขายครับ
ของแพงซะด้วย
เอาไปขาย
ของแพงซะด้วย
เออ
แล้วตอนนี้สร้อยสเต็งแพงพี่เนฟ
20,000 G อ่ะผมเห็นแบบ
เออ
งั้นก็ขายเลย
โอ้โห
ครับอยู่คนละไอดีจะได้
เกือบได้แบ่งคนละหมื่นแล้วเนี่ยในกิวอะ
รวยรวย
อันนี้
รวย
20,000 เหรอ
รวยแต่
อันนี้ก็ขายได้นะขายได้
ขาย 15,000ได้ไหมพี่เนฟ
500 G ใช่ครับประมาณ15,000
จริงๆเนี่ยไอที่
เออหนังสือใครซื้อไหมครับ1,500ตอนนี้
จริงๆอ่ะเอาเราน่าจะตกลงนะว่า
นะ ซื้อครับซื้อ
ถ้าประดับถ้าประดับ
โอเคคุณมิกซื้อเนาะโอเค1,500นะ
ดรอป ถ้าประดับ drop อ่ะเอาไอเนี่ยไปส่องไอ้นี่เลยไม่ดีกว่าส่อง
นะครับ
เออน้องเกมเขาทำให้ครับแล้วน้องเกมเขาคิดค่าคอมไปเออเวลาน้องเกมไป
ประดับเนี่ย อ๋อ
เออ
ขายน้องเกมเขาใส่โค้ดไว้ให้แล้ว แล้วก็น้องเกมจะได้ส่วนแบ่งเขาว่าค่าทำ
สมุดสมุดสมุด
เป็นบัญชีอ่ะ
สมุดตอนนี้กี่จีแล้วเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
1,500 ค่ะพัน
สมุดเท่าไหร่
ประมาณ2,000 G อ่ะ
มันพันกว่าตอนเนี้ยพันปลายปลายอ่ะ
อืม อืม
พัน
ก็คุณมิก
แต่ตอนนี้คือมัน
ปลาย
ซื้อหนังสือครับคุณมิกซื้อหนังสือถ้าใครจะซื้อก็ทอยแย่งครับใครได้ก็เอาไปซื้อครับ
ๆได้เลยเดี๋ยวผมซื้อเองก็ได้หนังสืออะ
ทุกพี่ซื้อไหม
ได้ได้ได้
เออก็ทอยดูครับทอยดูหนังสือใครได้ก็1,500ครับพันคิว
หนังสือแนหานะ ใครจะซื้อ
ผมด้วยผมด้วยโอ้โห
ทอยเลยทอยเลยคุณมิกถือ
ทอย
ใครเอา
มีมีด
ทอยได้
ว่าลอยเลยครับ
ทอยได้ทอยเลย
สี่ห้านี่ถึงแล้วเนี่ย
เออ
เอ้ยคุณมิกเสียตังค์
โอ้โห
<laughs> แต่ว่าได้
อุ้ย
เอ้า
ของถูกครับ
อุ้ย
ทำไมของเต็ม
อ้าวเอ้ยเก็บก่อนได้
โอ้แล้วโคตรประดับเกมไม่ได้สัก
เอา
อย่าพึ่ง
อัน
ของเต็ม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งออกใจเย็น
<laughs>
เอ้า
โอ้โห
ขอทอยหนะครับ
เนี่ยประดับหนึ่งอัน
โคตรประดับไม่ได้สักอันเข้าเหนื่อยอีกแล้ว
เดี๋ยวไปไว้ในคลังกิวนะครับ
อ่า ยินดีด้วยครับผ่านแล้วเทคเดียวเถอะครับ มันต้องเป็นอย่างนี้จริงเมื่อวานอ่ะทำไม
เทคเดียวผ่าน
ดีแล้ว
เทค
<laughs> ไม่ใช่แบบนี้
เทคเดียว <laughs> เทคเดียว
เล็กเดียวก็ดีแล้วครับ
เมื่อกี้ก็
ไอ้ดอกไม้
เอาเลย
เกือบ
เขียวอ่ะ
ค่ะใครยังไม่ได้ทอยเอ่ยใครยังไม่ได้
เออ
เทคเดียวแต่วันใหม่
เมื่อกี้ก็เกือบแล้วพี่เนฟแม่งถ้าเราไม่ไปตีให้มันตายตายไปเมื่อ
เออ เกือบแล้ว
ผมตัดสินใจไม่เข้าดอกเขียวอ่ะผมตีแม่งเลย
กี้แม่งแตกแน่นอน
เลยไหม
โอเค
เออ
โอเคขอบคุณครับ
แล้วเราไปคลาสสิกกันต่อปะเนี่ย
เนี่ยดอกเขียวเนี่ยคนติดดอกเขียวอ่ะ
เดี๋ยวผมลงตี้ต่อไปอ่ะดิ เดี๋ยวผมนัดคนลงตี้ต่อไป
น่าจะยืนตรงนี้ตรงเนี้ย
อืม
ขอบคุณครับ
ที่ต่อไปเหรอ
มันจะเป็นมุม
เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวผมเรียกมาลงคลาสสี่ทีนะครับ
โอเค